สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ได้ขอรีวิวนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับคันนี้ ลูกค้ามารับที่กทมนะครับ แถวแถวมหาชัยเมืองใหม่นะครับพรุ่งนี้ผมก็จะเอารถไป test ระบบนิดหนึ่งนะครับ ที่ แถว กรุงเทพนะครับ เปลี่ยนระบบสายพานนะฮะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ไว้วางใจนะครับ จักรินรถปลดป้ายนะครับผมขอบคุณอย่างมาก เป็นงาน ไม่ค่อยได้พักนะครับ ช่วงนี้นะฮะ มีแต่ส่งกับส่งเลยนะครับ ก็ รถมันจะติดปีใหม่นะครับ ก็เลยต้องรีบทำ เดี๋ยวรอนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปจัดแต่งคือมาเองนะฮะ สวยๆนะครับผม ช่างนิว ช่างนิว ตื่นมานอนก่อนเดี๋ยวก็สิขับให้เดี๋ยวสิขับให้นอน ก่อน ครับก็ช่างหลุนจะขับให้ก่อนแล้วก็ผมก็จะขับตามหลัง ช่างนิวก็เขาเหนื่อยให้นอนไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ผม สั่งทำจักรินรถปลดป้ายนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ารถปลดป้ายคืออะไรนะครับ ก็ขออธิบายอีกรอบหนึ่ง คำว่ารถปลดป้ายก็คือเปลี่ยนจากป้ายเหลืองมาเป็นป้ายดำนะครับ คือป้ายดำเป็นรถส่วนบุคคลใช้ในครัวเรือนนะครับ แต่ป้ายเหลืองก็คือจะเอาไว้ใช้ในรับจ้างนะครับ ผมรับจ้างนะครับ คู่มือก็จะระบุไว้นะครับรถรับจ้างนั่งไม่เกิน7คนนะครับ ถ้าเป็นรถส่วนบุคคลก็รถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คน ถ้าเป็นรถรับจ้างป้ายเหลืองก็ รถรับจ้างนั่ง ไม่เกิน7คนนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ทุกท่านนะครับ ที่โทรมาอย่างต่อเนื่องนะครับผม <coughs> รุ่นนี้พวกสเกิร์ตหน้าก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ครับ นี่ก็โชเฟอร์นะครับ ช่างเนี่ยหลุนก็จะเป็นผู้ขับก่อนนะครับ ก็ถึงไหนก็ผมจะขับต่อนะครับผม ไปถึงช้าๆเพราะว่าสายพานเปลี่ยนสายพาน ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ2-3 ชั่วโมงนะครับ รุ่นนี้นะ <coughs> นี่นะครับ สวยๆนะครับ เป็นรุ่นเต็มตัว 7 สปีดนะครับผม ก็คันนี้นะครับ
เอาผ่ามันนะผ่า
เอาไป เออเอาไปนะเอาไปเหรอหนึ่งอยู่ในรถเนี่ยเอาของใหม่ก็เอาไปนำอยู่แต่เสร็จรถ เสร็จแม่งผมยัง เสื้อกันหนาวไม่ได้ซักแล้วเสื้อตัวเก่าไปนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้อง จริง ๆ นะครับ ผมก็ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม เสื้อกันหนาวถ่ายปิดการขายไปวันนี้นะวันนี้เสื้อไม่แห้งเลยขออนุญาตไปอีกวันหนึ่งนะฮะ พี่น้องห้ามทักนะครับผม <laughs> ครับ นี่ก็พลขับกันไปนะครับ นะฮะ เป็นรุ่น7 สปีดเต็มตัวเลยนะครับผม อันนี้ไปคันเดียวนะครับผมเพราะว่าอาจจะได้เอารถมาสองคันนะครับ ก็เลยต้อง ไปคันเดียวนะวันนี้ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอว่าอนุญาตไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามจริง ๆ นะครับ สวัสดีครับ